ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพี่พอครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อมื้อนี้มีควายมาเปิดจักตัวเนาะพอ
วันนี้เปิดสองตัวมาเนี่ย
เปิดสองตัวเนาะ เปิดสองตัวควายควายแม่สาวหมดเนาะครับเนาะ
แมน แมนกล้วยมาสามตัว
อันพี่พอซื้อวางได้ก่อนเนาะ
อีพอภาพ
อีพอใหญ่ภาพเนาะ
แมน
อีพอใหญ่ภาพเฮาอยู่บ้านวังทอง
บ้านวังทอง ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม
ครับตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทรนะพอเบอร์โทรชื่อ
เบอร์โทรกะศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
สามศูนย์หกแปด
สามศูนย์หกแปด
แมน
โอ้ เอามาเบิ่งรายละเอียดควายบัดนี้เนาะพอเนาะ บ้าตัวนี้ไหม เบิ่งก่อนโอ้ขามันขึ้นใหญ่อย่างเนี้ยเถอะพอ
ขาใหญ่ขานี่ดีอยู่กล้วยตัวนี้
เนาะตัวนี้ควายเป็นควายหึกๆเนาะ
แมนเป็นกล้วยเป็นกล้วย
ตัวนี้ควาย
ขาใหญ่ยังใหญ่ดี
โอ้มันเป็นลูกตัวไหนเหรอพอนี่
เอ้าความว่ากับว่าควายลูก กลมมาเพิ่นมาผสมให้พนะเพิ่นทับให้
โอ้อ๋อเป็นควายกรมปศุสัตว์เนาะครับเนาะเป็นควายมีเพิ่นมีใบมีหลอดอยู่บ่เนาะพอ
แมน นี่อยู่ใบมีใบอยู่ตัวหลอดแต่ว่าเสียใสนี่ละใบก็ได้เพิ่นเอาให้
โอ้โอ้โอ้ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งกันนะมันเป็นลูกตัวไหนสายใดจังใด
นี่ใบ ทำเบิ่งดู นี่ละใบมันก็ได้
อ๋อนี่เนาะครับเนาะ เอ่อเป็น เดี๋ยวอ่านกัน ไม่ยังเลย เอส บี แสงเทียนแสงเทียนนี่นี่นี่แม่นว่าพี่น้องเบอร์อันเพิ่งซอยนี่นี่ แสงเทียนนะครับนี่นี่นี่แสงเทียน แสงเทียน แมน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 แสงเทียนครับแสงเทียนตัวนี้เป็นลูกแสงเทียนนะครับแสงเทียนเป็น บัตรจังสี่นะเป็นกองกรมปศุสัตว์นะครับเป็นนี่นี่ครับนี่เห็นบ่เจ้าพนักงานสัตวบาลนะครับนี่พี่น้องครับนี่ อ่า หลายไปไหนเราพอราคาเนี่ยตัวนี้
ราคาตัวนี้ หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า
แมน
หกหมื่นห้าว่าบ่ผิดเนาะ
ว่าว่าผิดดอกหกหมื่นห้านี่
ไอ ราคาหกหมื่นห้านี่ความสูงมันอยู่เท่าไหร่เนาะพอนี่พอ
ความสูงก็ร้อยยี่สิบห้า
เป็นลูกแสงเทียนเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกแสงเทียนเป็นน้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมผมขออนุญาตเบิ่งตาเบิ่งเบิ่งหน้าตานะครับเขาใหญ่ดีพี่น้องครับเขาใหญ่ดีเขาเปิดดีตากระแต้มแจ่มกระจำนะครับข้ออ่องเอิกไงพี่น้องครับแล้วนี่แนวแนวที่ผมมักก็คือ ขานะครับขาแข็งขาใหญ่เอิกกว้าง เนี่ยพี่น้องปากขาบเจียวเนาะ
แมน
ปากขาบเจียวให้ว่าอัตลักษณ์ได้การหมดแล้วครับพี่น้องครับนี่เบิ่งพุ่น
ขาขาดแก้ว
พูนครับพูน โอ้ความสูงนี่อยู่เท่าไหร่เนาะนี่ความสูงนี่เนาะ ความสูงนี่อยู่ประมาณไหนเนาะพ่อนี่
ความสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าละ
ประมาณร้อยยี่สิบห้า
ขันบ่ดีใจขันบ่ใจว่าดีก็วัดให้เบิ้งได้บัดน่ะ
เอาวัดวัดเลยพ่อเอาวัดเลยวัดเลยมามามาจูงจูงไปวัดจูงไปวัดนี่
มามามาวัดเบิ้งมา
จูงไปวัดบ้างเลยครับ
เพื่อความสบายใจมา
เอามันเอามันมันจังสบายใจทุกคน
แม่นเอาลูกมา นี่ละที่วัดให้พี่น้องเบิ้ง
อ่า เออเบิ่งถ่ายยางน้ำ ยวดยวดยวดไปเออถ่ายดีโอ้หางหางลามดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นทางละ
เงาหางไง
ว่าหาง
นี่คือควายมีสายแล้วพอเด้อนี่ควายมีสาย
เอาวัดเบิ้งวัดเบิ้ง
นี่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  แต่ว่าอยากตกน้ำเลี้ยงยังน้อยเด้อนี่เด้อ
นี่ละ
อยากตกน้ำเลี้ยงยังน้อยนี่
วัดเบิ้งพ่อยังดีครับ
อ่าเอาถามเลยครับถามทันเลยครับ
เอาละ วัดเลย
เท่าไรครับ
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกแหละประกันยี่สิบห้ารถ
ร้อยยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อร้อยยี่สิบหกเอาประกันร้อยยี่สิบห้าเอา ประกันร้อยยี่สิบห้านะครับเนี่ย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  เอาตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนตั้งไว้พี่น้องเห็นเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเอาสิเลยมันยังคัก แม่นบ่
นี่ละบาน
ครับเนี่ยพี่น้องครับเอาเนี่ย
เพื่อความสบายใจ
ร้อยยี่นี่ครับเดี๋ยวมาเอาได้เลยเนี่ย อ่า ร้อยยี่สิบหกเอาเพิ่นประกันร้อยยี่สิบห้าพี่น้องครับบ่น่าเกลียด มันก็ธรรมดาย่ำคุ้ยแต่ว่าไทยนี่แปะสามสิบบุนี่เนาะ
พูดแล้วถ่ายมัน
ครับ
นี่ละ
โอ้งามงามนี่มักจะแข่งขาเลยล่ะ หกหมื่นหาราคานี่ตัวใดวะพอ
พอได้นิดหน่อย
ตัวใดนิดน้อยเนาะ
แมน
เอาลูกแสงเทียนสายปลาปังแปดริ้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ เป็นลูกกรมปศุสัตว์นะพี่น้อง นี่เอา หกหมื่นหา อ่ามักกะจัง คุยเอา แม่ได้ป่ะนี่พอตัวนี้ดิ
นั่นละบาน
โอ้แม่นี่ไม่ใหญ่อีกแล้ววะ ใหญ่คือเลย หางบักยาง หางบักยางยาวเลยพี่น้องครับ
โอ้หันละหันมืออยู่ผม
โอ้ห่อนห่อนนะพอเนาะห่อนเนาะ
หันผมยังเราอยู่ผมอยู่เย็นอยู่
อ่าอยู่ห่ม หูจะพอคุยตัวนี้ไหม มันเป็นไอ้ควายสายใดเนาะพอนี่พอนี่ เป็นพอเป็นแม่มันเป็นจังไดเนาะครับนี่ โอ้ถ่ายดีถ่ายถ่ายหมักนาวตัดเด้เพิ่นเอิ้น
พอ พอเพิ่นว่าบักหยังบักแสนว่าบักหยัง
พอมันน่ะ
แม่น
โอ้บักบักล้านห้าแสนน่ะ
ล้านห้าแสนนั่นละเพิ่นว่า
โอ้ตะกี้มันซื้อบักห้าแสนครับพอตะกี้มันซื้อบักห้าแสนแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นตั้งซื้อไม่แล้วว่าเพิ่นซื้อขายกันไปหลายแล้วเดี๋ยวนี้ซื้อเขาอันซื้อล้านห้าแสนนะครับ
แม่น
แต่ว่ารุ่นนี้นี่น่าสิเป็นควมถ้วยสมัยควมโตเนาะครับเนาะ
แม่นสมัยคมตัวละเพิ่นของตัวเก่าเพิ่นว่า
อ่าเบิ่งถ่ายเด้อพี่น้องโอ้ถ่ายถ่ายมักนาวตัดงามเลยพี่น้องเด้อ ถ่ายมักนาวตัดนะครับแล้วก็เป็นต้นโตให้ว่าเป็นโครงสร้างใหญ่ควายตัวนี้เกือบร้อยสี่สิบเด้ผมเบิ่งตามสายตาเด้ อายุมันหลายแล้วปานใดแล้วพอนี่
อายุมันก็สิเขาสองปีแล้วกล้วยทอดเครื่องแล้วเมื่อวานนี่มัน กล้วยน้อยตัวนั้นบ่กินหญ้าเลยห้นอยู่หมดมือ
นั่นน่ะ
แม่น อันนี้กล้วยน้อยที่เอามาไว้คอกนี่
โอ้ โอ้พ่อได้จับสัตว์นะครับ
พ่อได้จับสัตว์พ่อกินหญ้างออยู่หมดมือมีแต่ห้น
โอ้มันขึ้นแล้วเนาะเนาะ
มันขึ้นแล้วกล้วยขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้พ่อใดไปใส่เอาตัวนี้นะครับ ควายอยู่อายุกับสองปีเนาะพอเบิ้งเบิ้งทางหนาเขาเหมือนกันนะ
แม่น นี่
เบิ้งทางหนาเขากลมกลมหัวลงนะครับกลมหัวลงนะ
เอาลงหน่อยลูกลงหน่อยเออละ
โอ้หนางามหนางามหนางาม
งาม
หนางามโอ้ว่าจูงออกมาใส่แดดให้เบิ้งเลยเนาะ
เห็นไหม
ตูมาใส่แดดเบิ่งเล่าเล่าชิงมันเป็นไดยางให้พี่น้องเบิ่ง
เอาลูกมามา เลี้ยงให้แล้วพ่อน่ะ
ยางให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เอาลูก มา
จับยางเลยครับจับยางเลย
มามา พ่อน่ะ
โอ้ถ่ายดีแห้งมาคุยตัวนี้ไหม เงาหางบักใหญ่พี่น้องครับเบิ้งเดี๋ยวผมสิเบิ้งเงาหางเด้อ หุ่นนะครับ พี่น้องเบิ้งเอานะครับเงาหางใหญ่นะครับตัวนี้ เงาหางใหญ่หางเลือกดีนะครับพุ่นหาง พุ่นอ่ะ โอ้ ความสูงนี่อยู่เท่าไหร่เนาะพอพอร้อยสี่สิบบ่
บ่บ่ถึงดอก
บ่ถึงเนาะ
คิดว่าบ่ถึงดอกแต่ว่าสิวัดให้เบิ่งอยู่
เอาเอาวัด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 เลยวัดเลย
เพื่อความสบายกับพี่น้อง
เอาไปยืนอยู่พื้นปูนพุ่นน่ะ คอนกรีตหนทางพุ่นน่ะ มันยังคัก
มามาลูกมาวัดให้พี่น้องเบิ่ง
ให้พี่น้องได้เห็นนำ หูใบได้เบิดได้พอเนาะเชือกนี้เนาะ
วัดเชือกนี้พอช่วย
อืมเป็นขวัญเป็นหยังดีเบิดได้เนาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งขวัญนำกัน
เอาลูกเอายืนมายืนเอาวัดบ้านนี่ อะไรก็ยัดน้ำกันละ
เอา เบิ่งเลยครับบ้านนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตึ๊บ เอาได้ไป เท่าไหร่ เบิ่งเอาพี่น้อง เอาร้อยสามแปดเนาะ
อืมประกันสาม
เอาร้อยสามเจ็ดเอา
ประกันร้อยสามเจ็ดเนาะ
เออร้อยสามนั่นนะเอา สามเจ็ดสามแปดประกันสามเจ็ดให้เพิ่นน่ะนะ
แม่น
เอาเห็นนำกันหมดทุกคนแล้วเนี่ย เนี่ย หลายปานใดหรอพอราคาบอกเร็ว
ราคากัน แสนสองหมื่นห้าพัน
แสนสองหมื่นห้าพัน
แม่น
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่มักตัวใดไปใส่เอาพี่น้องครับ
ลงมา
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน เอาพี่น้องครับ ฝ่าๆเด้อตัวนี้บ่ต้องบ่ต้องว่ารออนาคตว่ามันสิใหญ่บ่ใหญ่เห็นนำกันแล้วนะครับว่ามันสูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับ พี่น้อง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันราคานี่ตัวไหนวะพอ
ต่อได้
ตัวไหนเนาะ
ต่อยศนี่ก็ได้
ไอ อีกยี่สิบยี่สิบเอ็ดมือ เรียกพอไซเลยครับพี่น้องครับพอมันขึ้นแล้ว คุ้ยน้อยเล่าคุ้ยเทิงน้อยเล่าบ่กินยานะครับนั่น มันว่นจะว่าได้จะว่าได้นี่เนาะพอเนาะ
จะว่าแยกผมอยู่พุ่นแล้ว
จะว่าแยกโฮมอยู่
อันนี้มันก็บ่เข้าผมอยู่แล้วคนทำไม
<laughs>
มั่งอยู่ต้องไกลแหละ
มั่งอย่างเดียวเลยจี
มั่งอยู่ต้องไกลแหละ
อืมเอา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  เอามีสองตัวเท่านี้มาพอสิเปิดว่ามันนี่เห็นบ่
แม่นมันนี่เปิดสองตัว
อืมอืมเอาผู้ใดมักตัวใดงบถึงซ้ำใดคุยกันก็ไปพอได้อพี่น้องเด้อเอ่อสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้สำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับโอ้เบิงเบิงเบิงพี่น้องครับอันนี้คือควายเลี้ยงธรรมชาตินะครับ พูดนะพูดนะพูดนะ นี่ครับกินหญ้าจังสี่ละพี่น้องครับเลี้ยงแบบธรรมชาติได้อพี่น้องเด้อโอ้หน้าหน้าหน้าตาดีตัวนี้เขาดี เขาเปิดเขางามดี อัตลักษณ์ครบนะครับ เอิกไง ชัดๆก่อน อืม นี่พี่น้องครับนี่ ปูนนะ เอาชัดๆก่อนว่าหันมันบ่ชัดปานใด ตากระเตียมเจียมกระจำนะครับข้อกระอ่องป้องขากระขาวนะครับกำไรมีครบเลยนะครับเด้อ เห็นบ่ แล้วก็หางลามนะครับตัวนี้ ร้อยสามสิบแปดพี่น้องครับโอ้สามสิบเจ็ดถึงนะ ถ่ายมะนาวตัดพี่น้องหางหางหลากลามดี เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ